เห็ดเพาะล้างแล้วครับพี่น้องเห็ดเพาะนี่ครับถุงละโลนะครับล้างขี้ดินออกก็สิเหลือประมาณ9 ขีด นี่ครับพี่น้องบ่ทันได้หนึ่งบ่ทันได้อันนี้ดอกครับเอาแบบสดๆเลย เสียมาแช่ตู้ไว้ก่อนบัดนี้จังสิส่งให้เพิ่นส่วนที่โปมนะครับเพิ่นสั่งมา6 ถุง จานร้อยเลยให้ผู้เฒ่าใส่ขี้ให้ใส่ขี้เรียบร้อยนะครับเฮ็ดเป็น2 ถุงนะครับจีโปม6 ถุงนะครับนี่พอใส่ขี้แล้วอันนี้600ตัว นะครับถุงละ100ตัว นะครับ2 ถุงนี่ก็600ตัวคือเก่าเพราะว่ามันเป็นถุงละ100ตัวพี่น้องนะครับ ได้มา6 ถุงก็เลยมาใส่ขี้เอา เตรียมส่งให้เพิ่นนะครับเพิ่นสั่งมาทางไกลเห็ดเพาะนะครับ ได้12 โลนะครับมื้อนี้นะครับเนาะเอาเตรียมส่งวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อล้างแล้วเรียบร้อยทำความสะอาดล้างดินล้างหยังแล้วครับนี่ครับถุงละโลนะครับเอา จวดจาดจวดจาดคลิปนี้เรียบร้อยนะครับเห็ดเพาะกับจิโปมนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วมาแต่ตลาดแล้วพี่น้องได้เห็ดเพาะมา10 กิโลนะครับเสียไม้บัวเทาล่าง นะครับแล้วก็สีหนึ่งไว้แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ วันจันทร์สิได้ส่งให้พี่น้องครับผู้ใดยังอยากได้ก็สั่งมาเด้อครับเด้อเห็ดเพาะครับ เห็ดเพาะหนัง อ่อนๆ นะครับโลละ500นะครับค่าส่งประมาณ120 บาทต่อกล่องนะครับใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งพี่น้องนี่นะครับเห็ดเพาะ นะครับกิโลละ500ครับค่าส่งประมาณ120 บาทต่อกล่องครับ วันนี้ไปตลาดได้เห็ดเพาะมา10 โล นะครับเห็ดปวกกะมีอยู่ผู้ใดอยากได้ก็จังว่ากันเห็ดปวกบ่ได้เอามาแต่ว่าอะไรแต่เห็ดเพาะมาครับมื้อนี้ มีอะไรบ้าง ที่เพิ่นสั่งมานะครับ มีอึ่งแห้งนะครับพี่น้องอึ่งแห้ง นะครับอึ่งแห้งกะถุงละ100มัดละ100นะครับมีอึ่งแห้งมีหนังเข้ม นะครับนี่ที่เตรียมมานำนะครับพี่น้องโอ้ยพุ่นนะ นี่นะครับอึ่งแห้งหนังเข้ม นะครับได้มาเมื่อนี้นะครับ เตรียมส่งพี่น้องวันจันทร์นะครับอึ่งแห้งกะ ถุงละ100สิประมาณนี้พี่น้องนะครับถุงหนึ่งสิประมาณนี้นะครับถุงละ100 บาท นะครับค่าส่งกะ ตามกล่องนะครับ นี่นะครับอันนี้คืออึ่งแห้งนะครับประมาณ1 2 3 4 5 6ประมาณ6ไม้ นะครับไม้หนึ่งกับประมาณ2-3ตัว นะครับอันนี้คืออึ่งแห้งนะพี่น้องเด้อใครอยากได้ก็สั่งเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับเป็นอึ่งแห้งอึ่งแดดเดียว นะครับ เห็ดเพาะได้มา10 โลนะครับพี่น้องนี่ ส่วนจิโปมโอ้ยจิโปมบาดนี่ อันนี้หวกเสียมาเอามากินแรงหวกนะครับ ได้เบิ่งจิโปมก่อน นี่จิโปมนะครับพี่น้อง จิโปมได้มา1 2 3 4 5 6 ถุง นะครับได้มา6 ถุง ว่าสินอกเย็นไปเลยเพิ่นว่าต้องได้ใส่ขี้ก่อนว่าซั่น เอาขี้มันออกก่อนจังสิบ่เน่าว่าซั่นเพิ่นว่า สิบ่ยากผู้เฒ่าใส่ขี้อีกที่บัดเนี่ย6 ถุงนี่ โอ้ยซื้อมาแล้วยังมายากผู้เฒ่าใส่ขี้อยู่ นะครับที่แรกจานลอยว่าเสียมันนอกใส่ถังเย็นเลยนะครับอันนี้ก็เฮ็ดเพาะเพิ่นสั่งมาอีก2 โลคือกัน นะครับ เอา กระสันกระแสผู้เฒ่าไปใส่ขี้บ่เป็นของควายได้6 ถุงนี่ถุงละ100 ตัวก็600 ตัวบ่ได้พี่น้องนี่ ใส่ขี้เบิดมือได้นี่ โอ้ยสันว่า คันบ่ใส่ขี้เพิ่นว่าย่านมันเน่าว่าซั่นเอา ไปเอาไปเฮือนผู้เฒ่าก่อนซั่นที่แรกว่าสิเอามาใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะครับบัดนี้ เพิ่นแนะนำว่าให้ใส่ขี้มันออกซะก่อนสำหรับขี้โปมนะครับนี่ครับ คันบ่ใส่ขี้บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่ามันสิเน่า แต่ว่ายามมาส่งเขาก็ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งคือเก่าพี่น้องนะครับ กันมันเน่า นะ ไปเดี๋ยวไปส่งผู้เฒ่าก่อนบัดนี้เทิงอึ่งแห้งเทิงเห็ดเพาะเสียเพิ่นล่าง นะครับเทิงขี้โปมน้ำสิได้ใส่ขี้พร้อมนะครับเนาะ เอาไปจังได้หยังกระสั่งมาเพิ่มเติมพี่น้องส่งของวันจันทร์นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาเลยนะพี่น้องเด้อ จิโปมนี่ เพิ่นสั่งเจ้าเดียวนี่6 ถุงนี่ผู้เดียวเลย
เออนี่สองถุงเอามัน
แต่ว่าใส่ขี้ออกให้เพิ่น ย่านมันเน่า ใส่ขี้ซื่อๆน่ะสิไปแช่ตู้เอาอันตัวนี้ไปเทก่อนนี่
เอานี่เอาตัวนี้
แต่ตัวนี้ก็จังใส่ขี้จังล้างน้ำอีก นี่เห็ดเพาะ
ว่าพี่น้องตัวหลายเด้อ ว่าจะพัดลมตัวนั้น
เอาเทออกล่าง มันอ่อนคือเขาว่าอยู่บ่
เออมันก็ยังอ่อนอยู่ดอกนี่นะเออ
อ่อนอยู่เว้ย ได้มา10 กว่าโลพี่น้องเอา สั่งจองกันเข้ามานะครับส่วนเห็ดปวกนี่สั่งเขาเจ้าอยู่ดอกเถื่อมีคนอยากได้นะครับแต่ตอนนี้เอาเห็ดเพาะก่อน นะครับมีอยู่10 โลเด้อพี่น้องเด้อ10 โลสุดท้ายนะครับ พอได้ว่าได้มาซ้ำนี่มื้อนี้ โลละ500 บาทนะครับค่าส่งกับประมาณ120 บาทต่อกล่องนะครับเอาอันนี้เห็ดเพาะหนังบ้านเฮาพี่น้องอ่อนๆล้างน้ำแล้วก็สินึ่งไว้ไปใส่ ช่องฟิตไว้พยายามส่งกะใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะปลายทาง จังหวัดใดอำเภอใดก็สร้างมาพี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปคือเก่านั่นล่ะ ส่วนจิบโปมเนี่ยก็เฮ็ดเป็น2 ถุงก็ได้เพราะว่าเจ้าเดียว
เออยันมันอันนั้น
แต่ว่าก็เอาไทยเพิ่นเบิ่งน้ำ6 ถุงนะพี่น้องเด้อเพิ่นสั่งมา6 ถุงถุงละ100ตัว นะครับที่แรกว่าสิไปฟิตแข็งโหลดย่านมันเหม็นใส่ขี้โปมันเขาจะเอิ้นใส่ขี้โป ก็เลยเอามานี่ซะก่อนแต่มันก็บ่ทันตายดอกพี่น้องยังไตอยู่ สิมาใส่ขี้ออกซะก่อนจังสิไปแช่ตู้ไว้ วันจันทร์จังสิได้ส่งพร้อมกันเทื่อเดียวนะครับอึ่งแห้ง ก็ส่งพร้อมกันเลยเทื่อเดียวนะครับจิโปมนะครับเห็ดเพาะนะครับเนาะเอา สนใจก็สั่งมานะครับส่วนเห็ดปวกนะครับจังว่ากันอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นว่าสิมามื้ออื่นว่าซั่นเห็ดปวกจังสิเข้าไปเบิ่ง นะครับ เทิงกีโปมเทิงเห็ดเพาะเทิงอึ่งแห้งนะครับอ่ะโอเคเนาะคลิปนี้เอาสั้นๆซ้ำนี่แหละครับทำความสะอาดเห็ดแล้วก็สิหนึ่งไว้เตรียมส่งพี่น้องทางไกลนะครับอันนี้ถุงละโลตัวนี้ ตัวนั้น10 โลล่างอยู่นะครับอ่ะ โอเค นี่พี่น้องล่างออกแล้วประมาณนี้นะครับตัวนี้คือล่างแล้วนะครับนี่ ถึงอ่อนถึงแก่แต่ว่าก็ส่วนมากอ่อนหลายกว่าแก่ ถ้าแก่บ่แก่ละเด้อหน่วยใหญ่ๆนี่ ยันว่ามันแก่ซื่อๆแต่ว่าอ่อนพี่น้องบีบเบิ่งแล้วอ่อนอยู่ นะครับนี่ดอกใหญ่ๆนี่ก็อ่อน
แก่ดอกเขียวๆตัวนั้น
ยังบ่ทันได้แก่ นะครับยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะมั่นใจ ประมาณ 90% แล้วครับดอกอ่อนนี่ ดอกแก่มีประมาณ 10% นี่ละ นะครับ โอ้ล่างของแล้วงามขนาดพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้หนึ่งก็สิคือสีส่งไปยังสิเลยพี่น้องนะครับแต่เฮาล้างออกทำความสะอาด แล้วก็ไปหายใส่ถุงสั่งกิโลนะครับแต่ว่าขี้ดินออกแล้วมันสิบ่ได้เต็มโลปานใดเด้อพี่น้องเด้อล้างขี้ดินออกแล้วมันสิลดลงมาหลายเติบเพราะว่าขี้ดินอยู่ใน เฮ็ดนี่ก็หลายนะครับอาจสิบ่ถึงโลนะครับถุงหนึ่งอาจสิประมาณ8ขีดนะครับ8ขีด9ขีดแล้วแต่นะครับเฮ็ดให้มันครบละ10โล10ถุง ครับมี12ถุงเนาะ12โล แต่ว่าสิบ่ได้หนึ่งนะครับเด้อสิเอาไปสดๆจังสิเลยนะครับเพียงแต่ว่าเฮาสิไป แช่ตู้เย็นไว้ให้มันสดๆจังสิเลยนะครับบ่ได้หนึ่งดอกบัดนี่คือพอแล้วนะครับหนึ่งมันสิเหี่ยว นะครับเอาไปสดๆโลดนี่ล่ะเอาโอเค เห็ดเพาะจ้า ทำแล้วบานได้พอดี นะครับนี่ครับจิโปม6ถุงได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง600ตัวนะครับส่งให้เพิ่นวันจันทร์นะครับเห็ดเพาะนะครับเรียบร้อย เสร็จสับ นี่นะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเนาะต้นคลิปจันร้อยกระลงให้เบิ่งและล่ะนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ เห็ดเพาะ <coughs> นะครับก็สั่งมาแอดไลน์มาตามเบอร์โทรให้ไว้อยู่หัวขอคลิปอยู่ หัวคลิปนั่นแหละพี่น้องนะครับเบอร์โทรจันร้อยแปะไว้อยู่นะครับแอดไลน์มาโหลดนะครับเนาะอันนี้คือเห็ดเพาะ ที่ล้างแล้วทำความสะอาดแล้วพร้อมกับกิ๊บโปมนะครับเอาไว้ส่งเพื่อนวันจันทร์พี่น้องอ้าวโอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับอย่าลืมสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อพร้อมส่งครับของป่าตามฤดูกาลนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลบ้านจานร้อยนะครับพี่น้องจวดจวด